มันบ่อยากเป็นมันก็เป็น เพราะว่าเราได้กระทำแล้ว มันการกระทำคือ คือการเหตุการทำมันนะ คันบ่อยากเค็มมาตั้งแต่ไปกินเกลือยังมันก็เค็มอยู่ซั่นเฮารสชาติก็เป็น บ่อยากเผ็ดไปกินพริกมันก็เผ็ดอยู่ซั่น เรื่องของกรรมกรรมชนิดใดมันก็ไปทำลงไปแล้วผลกรรมมันก็แสดงให้เห็นเลย มันมีประจำโลกอยู่แล้ว ผู้ที่กระทำก็มีกายกับใจเฮานี่แหละ จะทำโทษก็ทำโทษในกายในใจนี่แหละ เรื่องก็โทษหนักทางกายก็ไปทำร่างกายเขาก็ ร่างกายก็เป็นไปหลายรูปแบบเลย หูหนวกตาบอดแขนขาดขาขาดโรคภัยไข้เจ็บนานับประการ มีหูมีตาก็ใส่บ่ได้ ไปในทาง ผิด ในด้านจิตใจก็ เป็นนั่นแหละว่าใบบอดดวงเสียจริตผิดมนุษย์นานับประการ กรรมบ่ได้บ่คนที่สร้างให้ตัวเองเป็นคนสร้างเองโดยบ่รู้เท่า ทำไปเลยก็เปิดก็เพิ่นก็ทะเยอทะยานเห่อเหิม บ่ได้ว่ามันสิเป็นกรรมสะท้อนกลับมาสู่ตัวเอง การผู้ใดมีการกระทำมีเจตนาความคิดนึกเกิดขึ้นใน ด้านทางจิตใจแล้วก็สั่งให้กายกระทำสั่งให้วาจาพูดไปผลมันก็สะท้อนกลับมาใส่ตัวเองนั่นแหละ มันจะบ่ปลิวขึ้นฟ้าเด้ แม้แต่ของธรรมชาติ ผลไม้รากไม้เกิดขึ้นมามันก็บ่หล่นขึ้นไปทางฟ้ามันจะลงมาทางพื้นนั่น มาอยู่ที่ต้นที่โคนมันเลย ในต้นในการกระทำคือเจตนาคือจิตใจ จิตใจก็มาแทรกสิงอยู่ในร่างกายมีการกระทำให้คนอื่นผลมันก็จะตกลงมาใส่ มาชาติใดก็ชาติหนึ่งต้องได้รับผล นี่มันก็เห็นไปจักกันยุ่งเสร็จแล้วพระพุทธองค์เพิ่นสอนไปแล้ว สอนไปแล้วหลายพันหลายล้านปีแล้ว แต่มนุษย์ทั้งหลายแหละไม่ค่อยเชื่อที่เราทำไปตามอารมณ์เจ้าของ กรรมสมาสกมหิกรรมเป็นของของตน กรรมทายโทกรรมนั้นเป็นทายาทเป็นผู้ส่งต่อไปให้ตัวเจ้าของเอง กรรมโยนิที่ไปเกิดมุมใดแก่ใดมันก็ ส่งไปให้รถกรรมพันธุเป็นกรรมพันธุ์คือเป็นเผ่าเป็นพันธุ์จะต้องนำติดต่อ เรื่อยไปไปอยู่เกิดภพใดภูมิใดก็จะต้องนำเดียว พอเขาสั่งไว้แล้วคนอื่นเขาไม่ได้สั่ง ตอนนี้เป็นของเฉพาะตน อัตตาหิอัตตโนนาโถตนตกเป็นที่พึ่งของตนเจ้าของสร้างก็ได้ก็เอาอันนั้นเป็นที่พึ่ง นี่เพิ่นว่าไปตามธรรมชาติความจริงในโลกประตู ธรรมะของจริงอันนี้ก็เลยประกาศอยู่ทั่วโลกทั่วแผ่นดินในสามโลก กธาตุกามภพรูปภพอรูปภพแม่นหมดตลอดถึงโลกกุตระโลก ผู้ใดที่เว้าจริงคือพระพุทธองค์เพิ่นจังว่าพุทธเจ้าเป็นเจ้าแห่งความจริงทั้งหลายแหละในโลก ทุกๆโลกเลยทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก แต่ว่ามนุษย์บ่ค่อยอยากเชื่อเด้อ ไปยึดหมายแต่ในสิ่งภายนอก ในที่ วัตถุเข้าของ เครื่องอุปโภคบริโภคอิหยังต่างๆเรียกว่าเป็นของ ดิบของดีหึงหวงเกิดมัจฉริยะตนีเหนียวแน่นน่านับประกัน แพงไว้แล้วบ่ได้กินเจ้าของตายก่อน เป็นในรูปนี้หลายรูปแบบเนื่องจากความบ่รู้เท่าความหลงตัวนั้นตัวโมหะ ก็มืดมนอนธการบ่ใช่ว่ามืดแปดด้าน แปดด้านก็ไม่ใช่ว่าได้เรื่อยๆโตคนนี่แหละตาสองหูสองจมูกสอง เป็นหกเหรอ เจ็ดแปดเอ่อกับกายกับใจเหรอ นี่แหละมันบ่รู้เท่าในตัวเจ้าของเองเนี่ย ตามหูจมูกลิ้นกายใจ ไปสร้างแต่กรรมใส่ตัวเอง เดี๋ยวความหึงหวงน่ะเป็นเรื่องใหญ่ มันจะได้บ้านได้ซองก็หาแต่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันเถอะแต่ใช่ละก็ยังบ่อยากพออยู่ขาดขาดเขินๆทั้งของที่ได้มาทางดีทางบ่ดี ที่มีตัดถนนหนทางเฮ็ด ห้วยเฮ็ดคลองไปใส่ก็หวงอยู่ซั่นน่ะเห็นแก่ตัวแต่หวงเท่าไรแล้วก็ตายคือเก่าอยู่ หวงความชั่วเจ้าของไว้ ความยึดความถือ ถ้าหวงความดีก็ให้เลยคนเรา เห็นแก่ตัวหรือว่าเห็นแก่หมู่แก่คณะแก่ส่วนใหญ่ส่วนรวมเลยเป็นคนแคบ ทางหมู่ที่ จังเป็นวัดเป็นว่าเนี่ยเป็นเฮ็ดเป็นของ ประโยชน์ในส่วนรวมในสาธารณะทั่วไปเป็นของสงฆ์ในสังฆะ ไม่ได้ยึดถือว่าเป็นสมบัติของตัวเองบ่ไปไสก็บ่ได้ซื้อได้ขายปล่อยไปเป็นมรดกของ โลกอยู่ห่างผู้ใดเกิดขึ้นมาก็เป็นเจ้าของได้ในการประพฤติปฏิบัติในการมาอยู่มาใส่มาซอย ก็คือเขาสั่งโรงแรมหรือสั่งเพื่อไปอยู่ไปนั่งไปนอนเก็บค่าอะไรเนี่ย มันมีคนมาสั่งส่วนรวม เป็นการฝึกหัดให้จิตใจกว้างขวาง ตลอดถึงการเสียสละทำบุญสุนทานนิดๆหน่อยๆก็เรียกว่าฝึกหัดจิตใจให้นะไม่ให้มันเห็นแก่ตัว แต่แล้วมันก็อิจฉาอาฆาตกันอยู่แบบนั้น สร้างกฎหมายไว้เท่าไรก็บ่ฟัง บ่ห้ามไว้ก็บ่ฟังนักเขาผู้รักษากฎหมายก็เป็นไปตามกัน มันบ่บ่มีศีลธรรมเลย ความซื่อสัตย์สุจริตบ่มีมีแต่ความทะเยอทะยานอยากอย่างเดียว อบรมกันมาตั้งแต่น้อยๆก็ยังเรียนสาพ่อแม่ก็อบรมครูอาจารย์ก็อบรม จบด็อกเตอร์ปริญญาอะไรก็ยังอยู่หั่นแหละ มันเขาไว้เป็นเจ้าเป็นนายใหญ่โต มันก็ติดแน่นอยู่หั่นเรื่องคอร์รัปชันเรื่องเอารัดเอาเปรียบหมู่ เห็นแค่อยู่แค่กินเท่านั้น เห็นแค่ชื่อแค่เสียงยศถาบรรดาศักดิ์ซึ่งโลกนิยมกัน ทำให้โลกหลง ลาภยศสรรเสริญสุขอันนี้มัน ถ้ามันเจริญกันถ้ามันเสื่อมมันก็เสื่อมลาภเสื่อมยศ ก็นินทาทั้งทุกข์ตื้มไปอีกเลย แล้วโลกธรรมแปดเป็นของเก่าแก่มีแต่ดั้งเดิมจิตใจของคนมักสิไปยึดอยู่ในสิ่งเหล่านี้ ถ้าสิ่งเหล่านี้บ่ได้เจือปนอยู่ในจิตใจจิตใจมัน สะอาดขึ้นล้นเลย ความโศกก็บ่มีแล้ว ความเกษมสำราญก็เกิดขึ้นในจิตใจแล้ว มันหึงมันหวงมัน มัจฉริยะตัวนี้แล้วเนี่ยก็เนื่องจากสิ่งเหล่านี้มันแทรกอยู่ในจิตใจ พระพุทธองค์เป็นสอนไปถึงหลักความเป็นจริงตามอาการของจิตใจ ของมนุษย์ของสัตว์ทุกประเภทในโลก นักเขาก็ แม้นว่ามีหยังก็ยังมายึดถือในร่างกายตัวเอง ติดร่างกายว่าโก้ว่าเก๋ว่าสวยว่างามมาอายุมั่นยืนว่ามีโรคมีภัยเป็นคน มีฐานะแบบนั้นแบบนี้เทียบเคียงใส่คนนั้นคนนี้ ถ้าใหญ่โยสันกับมือบ่อยากเลย แต่ว่าผู้อื่นเบิ่งหรือว่าเป็นเจ้า คือจะพวกนักร้อง นักลำมีอย่างต่างๆว่าแม่เจ้าของว่ามวลพระแห้งตอนนั้น ตอนจะไห้น้ำ แต่เขาหมู่ทางอื่นเขาฟังแล้วปันกำข้อหมาห้อง สั่นก็มีว่าเจ้าของดีอยู่สั่นในผู้อย่าง มันก็ยึดถืออยู่ในเรื่องของตัวเอง เป็นจังว่าอัตตา การพิจารณาเห็น ในสามัญลักษณะก็เรียกว่าไตรลักษณ์ ของทั้งหลายหลายแหล่หมดทั้งโลกนี่ก็ มันเป็นของว่าเที่ยงว่าเที่ยงก็เป็นทุกข์แล้วก็ว่าเป็นของตัวเจ้าของเองเป็นอนัตตา คันใจเห็นชัดลงไปมันจังค่อยสิว่างสิ่งเหล่านี้เลย ตอนสมัยก็ยังติดจนว่าบ่ติดว่าอะไรอยู่ปากแต่ใจมันถึงเป็นอยู่ เรื่องปฏิกิริยาซึ่งแสดงออกในการกระทำของคนจัก เว้านะเว้านี่เว้านี่เป็น อาการหนึ่ง ในการพูด การกระทำนี่เป็นอีกอาการหนึ่งมันขัดกันอยู่ในตัวดอก เราจิตใจสิเป็นยังไงก็ คนเบิ่งใจคนกับเบิ่งไปจากการกระทำของคน การพูดจาปราศัยของคนเนี่ย ฉายเงาเข้าไปจนถึงจิตใจ แสดงออกมาทางดีทางบ่ดีแบบใดวิธีใด มันเพิ่นบ่ได้ไปพาเบิ่งหัวใจคนเด้ เบิ่งอาการซึ่งมันแสดงออกมา ทางนอกให้คนปรากฏให้คนเห็น ผู้ใดมีจริตนิสัยแบบใดผู้ใดมี ความรู้สึกคิดนึกอยู่จั่งใดในระยะนี้ มันดูการแสดงออกทั้งกายทั้งวาจาเท่านั้นจัก ตลอดถึงการกระทำ ฉายเงาก็ไปตรงถึงใจแหละ ตัวของคนเท่ากับมีกายกับใจสองอันเท่า แต่ว่าเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ที่ว่าผู้ใดก็คือกัน แต่ก็สมมุติกันว่าเป็นคนชั้นต่ำชั้นสูงชั้นนั้นชั้นนี้ ว่ากันในโลก ก็จะมีความฉลาดเฉลียวก็มีมีปัญญา โง่เง่าเต่าตุนก็บ่บ่อยาก เนี่ยเขามาเพื่อหัดตัวเองเนี่ยเพื่ออยากให้มีปัญญาเฉลียวฉลาดรอบรู้แหลมคม ให้รู้ปฏิกิริยาทุกอย่างแต่มันแสดงออกในจิตใจมันคิดมันนึกแต่ตัวเจตนาดั้งเดิม ตลอดถึงกายถึงวาจา อ่านตัวเจ้าของให้รอบ แล้วก็หมดปัญหาไปหรอก เรียนหนังสือตัวใหญ่ตัวเดียว ตัวคนนั้นมาร่วมอยู่ในหมดนี่หมด มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกมาร่วมอยู่ในตัวคนนี่หมด ตลอดถึงโลกกุตรโลก สร้างก็สร้างอยู่ในร่างกายก้อนนี้เอาร่างกายก้อนนี้เป็นสนามรบ รบยังรบกับบรรดาอำนาจฝ่ายต่ำที่เรียกว่าเป็นกิเลส ตัวน้อยๆตัวใหญ่ๆเป็นหมู่เป็นกองเพราะว่ากิเลสพันหาตัณหาร้อยแปด แทรกอยู่ในตัวเจ้าของเองเขาสิเอาได้มาใส่แต่ของดีก็มีอยู่นี่เลย นี่พระพุทธองค์เพิ่นสอนชี้ชัดไว้แล้ว แต่ว่าผู้สิเห็นนี่สิ คือเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติจึงสิรู้จึงสิเห็น เรียกว่าจิตตภาวนา ทำจิตใจเกิดความสงบมีปัญญาเฉลียวฉลาดก็ดูได้เหตุการณ์ต่างๆเราเนี่ยหูจักเรื่อง ในการไปการมาการอยู่การนั่งการนอนการขบการฉันการพูดจาปราศัยทุกปฏิกิริยาแสดงออก แสดงออกเป็นศีลเป็นธรรมหรือแสดงออกเป็นรูปเลย มันหลายรูปแบบต่อคนห้อง ดังนั้นจังว่าเป็น หน้าที่ของเขาเองสิสอนสอนตัวเขาเองสิ ปฏิบัติตัวเขาเองสิแก้ไขดัดแปลงรูปได้วิธีอะไรก็ สอนเราเองแหละตัวเองตัวเจ้าของเอง ให้ผู้อื่นสอนให้มันก็เชื่อแน่ว่าเชื่อแน่ยังไงแหละ แต่พระพุทธเจ้าเพิ่น มีอำนาจ วาสนาใหญ่โตของโลกของแผ่นดิน เป็นครูของเทวดาและอินทร์พรหมหมดทั้งหมื่นโลกธาตุ สอนไว้แล้วก็ยังบ่เชื่ออยู่นี่ก็สำหรับบางคน เพิ่นว่าไปแล้วก็ยังบ่ยอมเชื่อว่าเจ้าของเก่งกว่าเพิ่นอยู่คือจังไดก็บ่จัก บ่ว่าไผทุกคนในในโลกนี้ พวกเป็นมิจฉาชีพหรือพวกบ่อยากนับถือศาสนาอื่นอยู่ก็นับบ่ได้ ถ้าพอทำลาย พอทำลายแม่ทำลายญาติพี่น้องนานับประการบ่จักคุณ บ่จักว่าผู้ใดเป็นบุพการีบุคคลผู้ใดเป็น อันใดบ่รู้จักมี บ่รู้จักการแสดงกตัญญูกตเวทีบ่จักเคารพนอบน้อมผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ่จัก ไม่บ่จักเรื่องนั่น บางคนบ่จักเรื่องก็มีแต่เอาแต่ของบ่ได้ดีแล้วมาแทรกเข้าในตัวเจ้าของเอง แต่ที่เพิ่นมาหาของดีของดีมาแทรก เข้าในกายในใจของบ่ดีสละสละดอก เพราะบ่จักเรื่องเอาแต่ของบ่ดีแล้วคนตาบอดก็บ่จักแนวแล้ว คนบ่จักเดียงสาคือเด็กน้อย เอาแต่ของบ่ดีของที่มาทำลายตัวเอง รักษาตัวก็บ่รอบ การมาฝึกหัดธรรมะก็เพื่อที่หาวิธีการ แก้ไขตัวเองให้ดีนี่แหละความมุ่งหมายเรื่องข้างนอกก็ถือว่า เราเฮ็ดไปตามประเพณี มันเป็นของนอกนิดนึงแต่มันเป็นปัญหา ส่วนหนึ่งที่จะต้องแก้ไขเป็นตัวนี้ที่แบบแผนตัวอย่างแก่หมู่ โอ้พี่น้าว่าวัดประเสียงได้เห็นของการกระทำของแต่ละคน เอ่อพวกมันใจโหดเหี้ยมมันไม่ได้มีเมตตาสงสารผู้ใดเลย พระขาสงฆ์ยิ่งสิบมานึ่งซึ่งสื่อคือข้าวเขาบอกกันอยู่เมืองอเมริกา อยู่เมืองไทยเขาเนี่ยก็ขานับหลายองค์เลยนับว่าได้เฮือน รับพระ พุทธรูปไปขายตัดแขนตัดขาหน้านับประกัน ผู้ขาพ่อขาแม่ก็ไม่มือด้วยอย่างเมื่อเรื่องศาสนา คำสอนของพระพุทธองค์เพิ่นสอนไว้หลาย ล้านปีเลย หลายพันปีมาเลย พระพุทธองค์ก่อนๆก็สอนไว้ในหลักการอันเดียวกัน แต่แล้วมันก็ยังมาสร้างกรรมใส่ตัวเจ้าของเองอยู่ซั่น ตอนแม่น้ำเล็กเล็กน้อยรุ่นนุ่มสมัยปัจจุบันยังโอ้ย มาจากของมึนของเมา เฮโรอีนมอร์ฟีน กินกันสูบกินกินกัญชาหน้ารับประกัน นักเขาดมกาวดมทินเนอร์ดมไม่ยังตัวยังเป็นบ้าไปซาซาอยู่แล้วมึง ว่าจะเมืองไทยเมืองฝรั่งคือกันเป็นพวกแฮปปี้แฮปเปอร์ละ ว่าจะไม่ยิ่งพอใส่ไปแล้วกันคือกันกับหมูไก่หมูหมานี่ บ่อยากบ่มีที่อยู่ อยู่กัญชากันไป มันอยู่ป่าเพิ่นว่าอยากอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่ ซองมีอยู่ในระบบระเบียบกฎหมายแบบนั้นวิธีนี้เขาบังคับก็เลยขี้เกียจเพราะอยากเห็นน้ำไปตามป่าตามดงไป ตายซะก็แล้ว ว่าชีวิตของคนไม่มีค่าอย่างหรอกไปทำนอง ตายแล้วก็ไปเกิดไม่ก็ได้หรอกมันไปแบบนี้ก็มีเลย ที่ไม่อยากฝึกหัดตัวเองมันกิเลส ปิดบัง จิตใจมันน่ะว่ายังหนาจักหลังเนี่ยคล้ายๆกับคนตาบอด ไปใช้ก็ตามยถากรรมตัว สิตกบ่อตกสร้างตกเหวสิ โดนต้นไม้ต้นอะไรจังไดก็ตามแล้วของคนตาบอดก็จะเศร้าๆก็ง่มไป ลักษณะของคนว่ามีปัญญาว่ามีความคิดความอ่านก็แบบนั้นแหละ แล้วเกิดขึ้นมาจังได เนี่ยคนจดจำง่ายก็ไม่จะเกิดออกมาจากพ้องแล้วก็จะเข้าพ้องนั่นเท่านั้น นอกนั้นว่าได้เกี่ยวคิดไปแค่นั้น ว่าจะสกปรกสงมเท่าไรก็งามอย่างสั่นเพราะว่ามันเคยเกิดเคยตาย นี่เป็นธรรมดาของสัตว์โลก ไม่ได้ศึกษาของจักเพราะอำนาจของ กิเลสมันบังคับเลย เกิดจะเกิดมือตายก็ตาม คลอดออกมาจากท้องมือสองมือตายก็ตามเนี่ยของมันมันจะเกิดด้วย นี่ดีในการเกิดการตาย สัตว์โลกมันเป็นส่วนเพราะว่าสัตว์ทุกประเภทสัตว์น้ำสัตว์บก สัตว์มีแข้งมีขาบ่มีขาสัตว์มีปีกบ่มีปีกนานาประการตัวน้อยๆใหญ่ ก็เป็นไปตามสภาพความจริงอยู่แต่พระพุทธองค์สอนไว้คักแล้ว เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นจะมาสอน แต่มนุษย์โลกบ่เห็นหน้าเห็นหลังเลยเอาไปตามประเพณีเจ้าของ ขนาดพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นนำอยู่ไปเลยมันก็ฝืดจุงซั่นแหละ แต่ว่ามี พระเจ้าพระสงฆ์ว่ามีศาสนามันสิเป็นใหญ่ไปกว่านี้ อยู่ว่าอยู่ขากันเดินกันตายไม่พูดขาขาของเจ้าของ เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดขึ้น มันมีคนขายอยู่คนเรา มาเอาถาดของโลกคือดินน้ำไฟลม ปั้นกันเป็นก้อนอยู่ร่วมกันเต็มขย้ำของแข็งแล้วก็ตายตายแล้วไปก้ออีกอยู่เข้าไป บ่เห็นคุณค่าในการ ในชีวิตจากตัวเอง ถ้าเขาไม่ยอมประพฤติปฏิบัติเสีย ศีลธรรมให้รู้ให้เห็นได้แล้วโอ้ยบ่แล้วหรอกคิดไปตามภาษา อย่างไปได้ก็เออเออซ้ำ ขนาดซ้ำเล็กน้อยอยู่น้ำคิ้วรถคิ้วเรือคือเพิ่มขี้เหล้าเมายาไป ไม่ได้มีการสำรวมระมัดระวัง เบิ่งคิดเบิ่งใจเจ้าของอยู่ไหนปล่อยสะไปเลย ออกจากใจว่าแล้วก็มาทางวาจาแหละ โอ้ยมันก็สั่งไว้ทางกายเฮ็ดไปแล้วก็ไปตามแนวมัน นั่นเขาเรียกว่าบ่มีสติสำรวมระมัดระวัง แต่ก็ทำไปได้ก็เลยมีอิสระเต็มที่ครับ ทั้งที่บ่รู้เพลินไปตามความเพลิดเพลินเจ้าของ นี่มันก็เป็นการทำลายตัวเองไปในตัวแล้วบ่ได้สำรวมระมัดระวัง ทำอะไรลงไปทุกสิ่งมันต้องมีการรู้เท่าในตัวของตัวเองอยู่แล้ว มีความคิดขึ้นมารูปไหนมัน มีความดำริขึ้นมาเป็นทางถูกหรือทางผิด มีการกระทำมันจะได้ประโยชน์หรือบ่ได้ประโยชน์บ่ได้คิดจักเทื่อเลย ปล่อยไปตามยถากรรม เนื้อเขาอยู่ นี่มันก็เรื่องกรรมนั่นแล้วว่าเป็นแล้ว เพียงเอาไว้